ครับวันนี้เราจะมาทำสูตรดับล่าง นะ เพื่อที่ไปตัดออก นะครับเอา เราจะใช้สูตรอย่างงวดนะครับ ล่าสุดก็งวดวันที่เนี่ยหนึ่งเก้าธันวา นะหนึ่งเก้าวันที่สามสิบธันวาออกหนึ่งเก้า เราก็เอาหนึ่งเก้ามาตั้งนะครับหนึ่ง หนึ่งพอเราก็ไล่ไปสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดก็คือมาจดเลขหนึ่งเหมือนเดิมคือหนึ่งเก้า ส่วนเลขเก้าก็ไล่มาศูนย์เก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นะมาจบที่หนึ่งเก้าเหมือนเดิม เลขที่ดับก็คือเลขสองศูนย์สามหนึ่งสี่สองห้าสามหกสี่ เจ็ดห้าแปดหก เก้าเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเก้าเนี่ยดับล่างไม่ต้องไม่ต้องเล่นแน่นอนครับเพราะงวดถัดไปออกหนึ่งห้าเราก็มาตั้งหนึ่งห้าเหมือนเดิมนะครับ ลองไปทำดูนะครับเพื่อที่ไปตัดต้นทุนนะครับงวดล่าสุดก็คือ วันที่หนึ่งเดือนสี่หกสี่ หวยหวยออกศูนย์ห้าแต่นี้เราจะทำวันที่สิบหกว่ามันดับอะไรเราก็เอาศูนย์ห้ามาตั้ง ศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็เป็น หนึ่ง หนึ่ง โทษนะครับปากกาไม่ติดหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าศูนย์ ห้าก็เป็นหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ เลขที่ดับก็คือจะไม่ออกก็คือมี หนึ่งหก สองเจ็ดสามแปดสี่เก้าห้าศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสองแปดสามเก้าสี่ แล้วก็ศูนย์ห้านี่ไม่ต้องเล่นข้างล่างครับ